นี่ครับ มาสำรวจเห็ดครับ นี่ครับ มาหาเห็ด มาหาเห็ด หาเห็ดไว้แลกข้าวกิน ที่บ้านไม่ค่อยมีข้าวกินครับ อึดอดอยาก เพราะว่าผู้นำประเทศก็หนีไปแล้ว นี่ นี่ มันก็ได้น้อยครับ มาทีหลังเขา ก็เก็บมันได้เท่านี้ก็เอาไปแลกข้าวกิน พอประทังชีวิต ผู้นำก็หนีไปแล้ว ผู้นำ นี่ ไป หาเห็ดมาแลกข้าวกิน อยู่บ้านอึดแนวกิน บ่มีหยังกินแล้ว ผู้นำก็หนีไปเบิดแล้ว
ตายอดตายอยาก
มีบ่ มีหยังกินบ่ ได้เท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เยอะกว่านี้เดี๋ยวมาให้ วันนี้ขอกินข้าวก่อน ไม่ไหวแล้วหิว